สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับ มาพบพ้อกันตอนแลง เฮ็ดกับข้าว เห็นอยู่นี่ก็คือสิย่างตะไคร้ครับพี่น้อง ให้หอมๆ เพื่อจะได้ต้มปลา ผมสิย่างข่าตะไคร้ครับพี่น้อง ให้หอมๆ กัน ย่าง ถ้าบ่อยากย่างก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าว่า ผมอยากให้ตะไคร้กลิ่นหอมๆ กันครับ จะได้มีอรรถรสในการกิน เดี๋ยวจะย่างกันนะครับพี่น้อง ย่างให้ถืกไฟกัน จั่งสิหอม ย่างพอน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง จั่งสิหอมครับ เดี๋ยวก็จะไปต้มนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอย่างกันครับพี่น้อง หลังจากที่ย่างเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ย่างข่าตะไคร้เรียบร้อยครับ เอาน้ำมาเติม นี่ครับพี่น้อง เปิดแก๊สให้ร้อน เดี๋ยวดูว่าปลาเราต้องใช้น้ำขนาดไหนก็เพิ่มไปอีกนะครับพี่น้อง ตามด้วยใบมะกรูดหายไปไหนเอ่ย มันอยู่กับข่าตะไคร้เนี่ยครับ ผงนัว ไปเกลือครับ อยู่ในเกลือ ปรุงเกลือก่อนนะครับพี่น้อง นี่ ต้มส้มปลา บ่มีฮอดส้มพี่น้องเอ้ย สิได้ใส่ส้มมะขามนะครับ ปกติใส่ส้มผักติ๋วนะครับเนาะ ส้มผักติ๋ว รอให้เดือดครับ จั่งสิเอาปลาลงครับผม นี่ครับพี่น้อง ในระหว่างที่รอผมก็ใส่มะเขือเทศ ใส่มะขามเปียกนะครับ ลงไปแล้วนะครับ เกลือก็ใส่ลงไปแล้วนะครับ รสดีนะครับ ลงส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง จั่งสิเอาปลาลงให้เดือดก่อนครับ หลังจากที่หม้อเดือดแล้วพี่น้อง จะเอาปลาลงนะครับบัดนี้ หลังจากที่คั่วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าสิ แกงใส่มดแดงให้เบิ่งครับพี่น้อง สู่กิน เพราะว่ามดแดง เริ่มมีแล้วครับ ผมขับรถมาวางแลง เขาเจ้าขายนำข้างทางเต็มเลยครับพี่น้อง แกงใส่ผักหวาน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง มดแดงเริ่มมีแล้วครับ ถึงฤดูกาล แหย่มดแดงครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้เฮาก็ ปล่อยไว้ก่อนครับอย่าฟ้าวไปคน เดี๋ยวจะคาวครับพี่น้อง ปล่อยไว้ก่อนเนาะ ได้สักพักเปิดฝาดู โอ้พี่น้องเป็นฟอง เราต้องตักฟองออกด้วยครับพี่น้อง นี่ ตักฟองออกจะได้บ่มี กลิ่น เอาความคาวมันออก ที่จริงมันก็บ่มีความคาวหรอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันเครื่องเทศหลายปาน อยากให้น้ำใสเราก็ตักออก อันที่เป็นฟองก็คือเลือดของเพิ่นครับพี่น้อง เป็นเลือด ตักออก นี่ โอ้เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง เน็กๆลงไป สุดยอด ปล่อยไปก่อนครับพี่น้อง ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้ผมจะใส่บักพริกลงไปเลยนะครับพี่น้อง ลงไปเลยยิงลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่รสดี โอ้ยชูรสครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูด ใส่ลงไป สุดยอด เดี๋ยวจะซีมมันนะครับบัดนี้ว่าเป็นจั่งใด ใส่ น้ำปลาลงไป มันบ่ค่อยส้มปานใดพี่น้องเอ้ย รอสักครู่ครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ใส่ผักชีฝรั่ง ใบกะเพรา ใบกะเพราก็มีครับพี่น้อง ใส่ผักบั่ว หอมบั่ว ใส่ลงไป ใส่ลงไป ผักชีฝรั่ง หอมตะไนพี่น้องบัดนี้ จังกึ่ง ยอด ครับพี่น้อง หอมคักบัดนี้ คัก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  มากินข้าวแลงกันเด้อครับพี่น้อง ผมใส่มะกอกพร้อมครับพี่น้อง เมื่อกี้มันบ่ส้ม ผมเลยมะกอกใส่ หลายอย่างแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงกันเด้อครับ แซ่บหลาย สุดยอด ขอบคุณครับ